หาน้องจ้อยก่อนเนาะ เมื่อวานนี้สัญญาอย่างเด้กันหน่อยเนาะ <laughs> ยังชุจะถามยังข่อยมื้อเช้านี่เฮ้ยสบาย
แล้ว
โอ้
ได้ยินไอ้
เฮาสัญเฮาสัญญายังกันไว้วานนี้ สัญญาสมีใช่บ่ ไผสัญญา
นี่ นี่
ฮะ
สัญญากับไอ้ตัวไทยว่า
แม่นใช่บ่ ว้าวไปบ่มีหลักฐานนะ
ว่า พยานบังคลิปแน
โอ่้ย
คลิปเมื่อวานนี่มีใด
แม่นบ่
ไอ้ถ้าทราบนี่บ่แล้วพาของน้ำบ่แล้วนี่ แม่นในน้องจ้อยได้เสียหายถ้าว่าบ่แล้วเด้ตัวไทยได้ไอ้นี่
อ่า สรุปแล้วบ่วานนี่
แล้ว
โอ
นี่ได้มุ่งหลังคาเลยจ้นแล้วเลย
และสัญญาก็ได้ว่าเป๊ปซี่ตุกหนึ่ง
สอง
เออซองบ่ โอ้ ไปซื้อมาตุกหนึ่งนี่เพราะว่าห้านเพิ่นมันเบิดก็มัน
แม่นอ้อ
อ่าน้องจ้อยว่าเอาสัมยาแล้วสักว่ากินลายมันเสียนั่น อ่ะน้องถ้วย กินลายมันสิเจ็บคอมันหนาวเห็นบอกอากาศจะ ยังกินยังอ่ะนี่โอ้หลักกินหมกบัวคอยอีก
ปอ
ป้าโธ่
ต้องบอกเต็มปากเต็มคำหลักคนซื้อตั้งแต่
จ้าขอยแล้วมาหมากเดียวหนึ่งไปหลักกินของข่อยอีก
ตาย ตายตายเออบอก
ได้แล้วกว่าให้กินยัง
บอกเต็มปากเต็มคำเลยแล้ว
โอ้ ย โอ้ยสั่งแก้วหลักกินของข่อยแล้วนี่เนาะ
โอ้บอกบอกเว้ยหมักไว้ใช่ไหมเออหมักชัดชื่อแล้ว
ป้า จกมาจกมา
เออ
จกมา
เออ นี่เออ
เอามามาหลายก็หันตีโอ้ยเอออาจจะมันน้อยโพดบกคุ้ม
ไปแล้วเนี่ย ว่า นี่เอ้า
เอามาเออโอเคขอบใจเด้อ เตรียมสิกลับบ่บัดนี้พ่อแก้วมื้อใดสิกลับนี่
เดี๋ยวเลยกลับมานี่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ยเล็กหักเลยมาจักกินดิเบิ่งเบิ่งโอ้ยพอผมจะออก อ้าวพี่น้องเนาะ นี่พระมา ป้าโถ ผมกันอยู่พี่น้องเนาะทางทีมงานพ่อแก้ว ไอเด้สิพากันเมื่อแล้วบ่คือว่าแนวใดพี่น้องเนาะแล้วเวียกแล้วงานมาเลยบ่อ่า อ่ะพี่น้องเนาะ ยืดแขนก่อน ได้คือมือแท้นี่ กราบทักทายสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีป้าลุงแล้วก็สบายดี เอฟ ซี กันเบิดสุขูสุคนเด้อว่าสิอยู่ภายในและก็ต่างประเทศพี่น้องเอ้ยพบพ้อกับช่อง YouTube น้องตู้ไชปันสุขอีกแล้วพี่น้องเนาะ โดยพี่น้องเอ้ยพบพ้อกับน้องไซมื้อนี้ก็อยู่เฮือนของแม่จอนคือเก่าคือเดิมพี่น้องเนาะ อ่าเพิ่มเติมก็คือ มาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งอีกคือเก่าพี่น้องเอ้ยผู้ แม่จอนเพิ่น มาซื้อหยังเด้นะพี่น้องเนาะ เออ โยเสลอมาอยู่เบิ่งกับกล้องพี่น้องเบิ่ง พี่น้องเนาะ มาเลยพวก กับลูกกับหลานเพิ่นพี่น้องเอ้ย อืม มาใส่เด้นี่เนาะ
สวัสดี
สบายดีก็จอดกันจ้ว เอ้ยเนาะเออยัง
ชื่อน้ำ
มาจะใช้เกาะ
ไปชื่อน้ำ
อ่าคือเงี่ยงแทนบ่ล่มบ่นะ อ่าสบายดีเด้อ
สวัสดีไซ
โอ้ยอ่าสุกเสลอมา
เลย
ได้กับหลาน
หนุ่มไปกับหลาน
ได้กับได้น้ำกับยังแน่น่ะ
กับกับกาแฟ
กาแฟ
ชื่อกาแฟ เมื่อยก็ชื่อ
อืม มีขนมพร้อมบ่น่ะ
เลย
ป้าโตมากินในกัวขนมหลายแท้น่ะ
เออ
ว่าหยอกว่าหยอกซื่อ อ่าซื้อซื้อใช้น่ะ
แม่นได้ไป นี่ขายมันก็พาแล้ว
ฮะ
ขายคุณแล้วเขาขายขายน้ำแล้ว
เออบ่มันขายน้ำพวก
โดยไปแม่คิวบ่วันนี้
อืมเหือแตะเหือแตนเนาะพวก
โดย
ว้าโธ่ไอ้จอน ฮ้อนบ่
อ๋อ
อยู่มาเลยเนาะ
โดย
ไกลเติบบ่
ไกลเติบแล้ว
นอกทางพุ่นติ
โดยไปแม่คิวบ่วันนี้
อืม ฮะ อยู่อยู่เราเปิดห้านอยู่แต่ว่าข่อยสิไปผูก
เออบ่ทาน
ข่อยสิลงไปเวียกอยู่ใต้พุ่นมื้อนี้ข่อยบ่ว่าง
โดย
เออเจ้ เดี๋ยวมื้อว่างสิพาไปเด้อ
โดย
เออ ใช่บ่บ่เวียงมาแล้วบ่
เพิ่นไปแล้วจะเพิ่นไปใส่
อืม ไปแล้วติ
เพิ่นไปแล้วผัวใส่น้อยเดียวหนึ่งผัว
อืม
แต่เพิ่นไปใส่แล้วเขาก็เขาก็ต้องบ่ฮู้นำเพิ่น
เออใช้ข้าวเจ้ายังบ่สุกบ่
มันบ่ชุกเลย
มันยังบ่ทันเกี่ยว ยังอีกประมาณจักมื้อสิเกี่ยวอีกบัดนี้
จัก ทำชุกบดพุ่นแหละ
อืม
มันเกี่ยว
เออ ถ้าสุกเบิดเนาะเอาเอานำไปไว้ซะเดี๋ยวไปหาบ่แก้วก่อน
โดย
อ่าให้เพิ่นนำไปไว้พี่น้องเอ้ยพวก อยู่ใส่เลาะอันนี้พี่น้องเนาะ <laughs> อ่าน้องไส้ก็ไปซื้อก็อยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะบางเทื่อก็ใส่รถที่ไฟผ้าน้องซ้ายพี่น้องเอ้ย อ่าเถอะ หาทางบ่แก้วก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ
เอาไปแป้นแป้นกูแล เออยากเลย ใหญ่ลีจังว่าน้ำเลิกน้องเจ้ากว้าง
ลูกพันสำคาเลย
นะ
ปลาเถอะ
มันเอากินหมดได้นะ
เอาแล้ว
ลูกพันธุ์อะไร ซ้ำนี่
ว่าแล้วนี่
รวย
ฮะ
แล้วแต่แต่สองปีหลัง
กลัวเลย อ่าสบายดีเด้อพ่อแก้ว
โอ้ยว่าแล้ว
โอ้ยสบายดี
อืม
น้อง
กลัวฮอตตุกเป๊ปซี่ปลาดุกจ้ะฮะ ปลาโธ่ กล้ากินอยู่บ่เว้าเนาะ <laughs> เออสิกล้ากินอยู่บ่ตัวเดียวกินเบิด
ใหญ่โพดเนาะ
เจ้าขึ้นมาเจ็ดปีเลยปลาดุกพันปล่อยลงมัน
เฮือนเบิด
พูด
โอ
แม่นแล้วป้อดเดี๋ยวนี้ปอดเดิม
อ่าเออเขาก็ปล่อยเจ็ดปีแหละมันใหญ่จำได้ไหม
ปล่อยใส่น้องเจ้าฮะ
น้องใหญ่เลย
อืม
น้องตัวใหญ่เห็นแล้วอ่ะ
นี่แหละ
พนั่นว่าว่าจะให้คอยลงว่าไปสิไปกล้าลงเนาะจอยมันอันจอยมันซูนเพิ่นว่าโย่
โอเค
ย่านตกใจอยู่ทำซูนบาทหนึ่งนี่เนาะคันว่าใหญ่สำนั่นนี่
มันบ่ได้งั้นมันง่ายๆหรอก
โอ้ยบ่ได้ดอกน้ำน้ำน้ำเลิก
เฮนี่ย่านขาดไปจักเฮนี่เนาะ
มันนำเลือกมันกว้าง
น้ำเลิกมันกว้างแน่
อืม
บ่ได้ง่ายๆจักสิหามองมองกวด
แล้ว
มอง
เออ
มอง
แก่
บักใหญ่กว่าได้อยู่
มองแก่มองมองปลาน้ำของเขาอยู่เจ้าบ่
เออ
มาแก่เอา
อืมต้องได้รุ่นมองแล้วนั่น
นี่หน่อย
ถึงสิได้
คนละฝั่งเนาะกวาดเนาะ
โอ้
โอ้
ตัวนี้ละ คอยไปนะฮะ จะบ่คอยคอยตั้มตึบปีนฝั่งฝรั่งน่ะ
โอ้ เออ
แต่เราลงลงแก่ตอนยัง ดำตำมันก็ปีนเลยมอง
มันใหญ่เนาะ
อืม
ยักปลายังบ่ฮู้ ยักแข่ไว้ยัก
อ่าเจ้าสลามเนาะ
ยันสลาม
ใหญ่ปานนั้นเอ้าสลามแล้วเนาะ หัวปล่อยเจ็ดปีแต่น้ำนี่บ่มีบกเลย
ปอดมันใหญ่ทำค้านี่ก็ปิ้น
น้องนี่จกจักปีแล้วน้องนี่
เจ็ดแปดปีแล้ว
เจ็ดแปดปีตั้งแต่อันปล่อยตั้งแต่จกน้องพู
พอแต่จกน้องสมิธ
ป้าโถบ่มีบกเลย
น้ำมีบกมีแต่ตึก
ป้าโถ คือสิกว้างแห้งเบิ่งพังเว้านี่เนาะ ซ้ำบ่ให้หน้าซองไห้นี่ คือว่าไห้หนึ่ง
หกสิบเมตรคูณร้อยซาว
จากแล้วบัดนี้บ่ฮู้ครับ
กว้างหกสิบเมตร ความยาวร้อยซาวเมตร
อืม
มันอันนี้มันให้นาอันนี้บ่ได้ฮอดได้ร้อยสาวแม่นบ่
มันจิกสับมาให้หน้าอยู่เลย
เออ
ต่ำตรงหน้าเลยไว้จัก
ทงหน้านี่ ซ้ำทงหน้านี่ ป้าโถคือสิกล้าลงเว้าปานน่ะเนาะ
โอ้ย น้ำกว้างมันฮอดบ่จะแท้กินว่าปลา
น้ำน้ำน้ำจนเขียวแหละ
อืม
โอ้โหใส่ จนเขียว
มันบ่เกินแน่บ่
บ่
เออ
บ่เกิดยัง ว่าจะเอาผักตบไปปล่อย
อืม
เอาเอาเอาผักตบ
ปล่อยปล่อยพอได้ตึกตึกปลากิน
ก่อนมันก็บ่แล้วมันเป็น
แต่ไปอยู่ใจหนึ่งตึกกินเนาะ
เออมันก็เป็นป่ารถได้มันเกิด
ต้องแบบนี้เนาะ แล้วแล้วบ่ของน้ำนี่พ่อแก้ว
ได้ละ
แล้วบ่แล
ตั้งเตะเตะกันเพื่อน
โอ้มงสังหาแล้วบ่แลตั้งอันอันนั้นกะ
บ่สวะ
โดย
ยังยังบ่สวมยังบ่ทันอันใหม่สัก
โอ
มีมีมีแต่ขี้ไก่
้ ใช้หัวสวมอยู่ไส
เรื่อง
อืมก็เดี๋ยวว่า แก้วยังบ่ทันได้ซื้อมา
ตลาดเลือด
ผู้เด้
บนไก่นอน
สิตั้งมื้อนี้บ่
ตั้งมื้อนี้แหละ
โอ
มื้อ้นี้ตั้งเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้พร้อม
ตั้งตอนนี้
อืม ยังจะไปเบิ่งข้างนอกเพิ่นเฮ็ดเวียกก่อน
เลย
มาบ่ทันสำหรับโมงแต่โมงแต่เช้านี่บ่นี่
เออก็มึงแล้วนะ
โอ้ หาน้องจ้อยก่อนเถอะเนาะ เมื่อวานนี้สัญญาหยังเด้กันหน่อยเนาะ ยังชุเจ้าถามยังข่อยมื้อเช้านี่เฮ้ยสบายดีเด้อ
โดย
เออ ห่านบ้านนี้เพิ่นบ่ถามได้อันมื้อเช้านี่คือคือว่าตอนมาคือว่าถาม
ใช่ครับ
เออ
อ๋อตอนตอนเมื่อวานนี่ตอนเขาเอากันคือเป็นขวดหนึ่งนะสองขวดนะ
นี่คุยยังขวดหนึ่ง
ไอ้เป๊ปซี่นี่แล้ว
ฮะ โอ้เฮาสัญเฮาสัญญายังกันไว้วานนี่
ได้ยินไอ้
สัญญาสมีใช่บ่ ไปสัญญา
นี่ นี่
ฮะ
สัญญากับไอ้ตัวไทยว่า
จ้อย
แม่นใช่บ่
เออ
ว่าไปบ่มีหลักฐานนะ
บ้า พยานบังคลิปแน
โอ่้ย
คลิปเมื่อวานนี่มีใด
แม่นบ่
เลย
อืมสัญญายังเลย
นี่นะว่าไอ้ถ้าสาบนี่บ่แล้วพาของน้ำบ่แล้วนี่ แม่นในน้องจ้อยได้เสียหายถ้าว่าบ่แล้วเด้ตัวใช้ได้ไอ้นี่
อ่า สรุปแล้วบ่วานนี่
แล้ว
โอ
นี่ได้มุ่งหลังคาเลยจ้นแล้วเลย
และสัญญาก็ได้ว่าเป๊ปซี่ตุกหนึ่ง
สอง
เออซองบ่ โอ้ ไปซื้อมาตุกหนึ่งนี่เพราะว่าห้านเพิ่นมันเบิดก็มัน
แม่นอ้อ
อ่าน้องจ้อยว่าเอาสัมยาแล้วสักว่ากินลายมันเสียนั่น อ่ะน้องถ้วย กินลายมันสิเจ็บคอมันหนาวเห็นบอกอากาศจะเปลี่ยนอยู่เที่ยวฮ้อนเที่ยวหนาวอยู่เนาะ
แม่นบ่
อ่า เอาไงเบิ่งพี่น้องเนาะ ทำตามสัญญาน้องจ้อยพี่น้องเอ้ย แต่น้องจ้อยคือสิบ่กินดอกน้องจ้อยนี่เนาะกินอยู่บ่
กิน
อ๋อ
นี่นี่นี่
แหงพี่น้องเนาะเอาเบิ่งทางนี้
ยังภาพเลยก็ได้ตัวนี้ ฟังอยู่
อืม มุงแล้วเรียบร้อยพี่น้องเนาะ สาบก็แล้วมุงก็แล้ว โอ้ โอ้สิเทอ้อมเลยบ่นี่พ่อแก้ว
rồi
โอ้ ปูนยังจะชอบนี่
สอง
ยังสองสอบพุ่นเนาะ
เท เทบาง
อืม เทบางเอา ยังกินยังอ่ะนี่โอ้หลักกินหมักบัวคอยอีก
ปอ
ป้าโธ่
ตัวบอกเต็มปากเต็มคำหลักคนซื้อตั้งแต่
จ้าขอยแล้วเอามาหมากเดียวหนึ่งเป็นหลักกินของข่อยอีก
ตาย ตายตายเออบอก
ได้แล้วกว่าให้กินยัง
บอกเต็มปากเต็มคำเลยแล้ว
โอ้ ย โอ้ยสั่งแก้วหลักกินของข่อยแล้วนี่เนาะ
โอ้บอกบอกเว้ยหมักอะไรใช่ไหมเออหมักชัดชื่อเลย
ป้า จกมาจกมา
เออ
จกมา
เออ นี่เออ
เอามามาหลายก็หันตีโอ้ยเอออาจมันน้อยโพดบอกคุ้ม
ไปไหนเนี่ย ว่า นี่เอ้า
เอามาเออโอเคขอบใจเด้อเอาเอาลีได้
เออ หมักกระเทียนบ่เออ
เออ
ว่า
เอาเอาลีได้นี่
บ่ให้แล้ว
เออ
เออก็ให้เออ
อ่าได้ถึงเงินใส่น้ำมันแล้วมันนี่เนาะนี่
ว่า
ข่อยซื้อจะเอาหมากเท่าไหร่
สิบหมากพันกีบ
โอ้ หมากสองแสนมึงข่อยซื้อฮะ
เจ้า
เพื่อแก่ไว้ใส่รถตากแดดมาเพื่อสิฮอด
ในกระตาโล
เพื่อสิฮอดบ่แม่นง่ายได
เจ้าค่อยหลักไอ้ว้าวก็ตกใจว่าโดนหลัก
เออ เอ้าเจ้ามาบอกข่อยว่ากับเจ้าหลักแล้วดิ
คอยจับเอาอย่างดี
เออผลเรื่อหลักบ่น่ะ
เออไม่หลักเลยจับเอาเลยเออ
เออจับเอา โอ้ยกินจนเบิดจังอันเขาจังเห็นก็บ่ได้สังเกตว้า
กินก็เอากัน
เบิดแล้วหมักเดียวอะไร
เออบางเดียวก็ยังอยู่ครึ่งหนึ่งเลยกระตามเลย
แม่นบ่ เอออะไรได้เงินใส่น้ำมันแหละพี่น้องเนาะ ใช้เบิ่งเลขก่อนเจ้าว่าบอกเลขไปจักอันนี้เนาะ
เอาดู
อ๋อเด้อนี่เด้อ
เรียกยัง
เอฟ ซี นี่ ไผหมักหวยเนาะนี่ เก้าศูนย์เก้าห้าห้าสี่เลขยังหาสี่แมวบ่
แมว
แมว โอ้ใจมากเลย
เอ๊ะ
พอพ่อบอก เอฟ ซี หาตุกเดียวหาเอ้า
พอแล้ว
ไปซื้อ เอาไปซื้อ
เออ
เออ
อ่ะอ่ะหยอกพ่อแก้วสิ
เออเข้าใจเข้าใจ
อืม เอ้ยเนาะพอเลยตกใจกินว่าขึ้นว่าเพิ่นกินอันอันใด
นะกินนะ
คือว่าเพิ่นกินอันได้ยังก็เพิ่นเดินได้ยังก็ลืมเลย
ในตะเวน
บ่ อิหยังวะลืมเลยนะชื่อมันตัวข่อยเจ้ากินน่ะ
เจ้าได้บ่นะ
หมากยังหมากกระเดือยบ่
มาก็ได้
เออหมากกระเดือย แล้วโหดาปิ่นมาหย่ำควบควบอะไรเสียงในหมากกระเดือยคือเป็นแนวนี้วะ <laughs> ปิ่นมาแล้วก็หลักกินดอกบัวข่อยโอ้ย เอ้ย ได้เรียบร้อยมุงค่ะเนาะ
เรียบร้อย
โอ้พี่น้องเอ้ย อืม เอาเบิ่งข้างในก่อนบาดนี้ โอ้ น้องเอ้ย ตาเดียวเนาะ อืม โถส้วมก็ยังบ่ทันตั้งพี่น้องเนาะ ยังจะตั้งโถส้วมก็ถือว่า สำเร็จบัดนี้พี่น้องเอ้ย อ่า
ส่วนยังมีแต่ขี้ไก่
ใช่โอ
โอ้
้
เพื่อนแห้งกันเลย ไก่เข้าไปนอนเห็นมั้
เพื่อน เพื่อนก็เซ็ตเด้อเนาะ
ตายตาย
อืม อ่าเถอะ ใช่ กว้างเติบไปแล้วกันเนาะบ่ฮ้อมบันไดได้นี่ถือว่ากว้างเติบนี่
เขานอนได้เนาะ
อ่า บางเทื่ออัน ผัวเราผิดผิดกันกับมันลักนอนอยู่นี่ก็ได้เนาะ
เออเอาเตียงไหน เฮ็ดเตียงน้อยเนาะ
เออ
เตียงน้อยนอน
จักทิศทิศนี่ฮอดบ่ทิศ
ก็แล้ว
เออประมาณทิศ ทิศหนึ่งทิศปลายบ่เนาะ เอาไว้อยู่พี่น้องเอ้ย ว่ามันบ่ได้ทาสีแล้วก็บ่ได้อัน อ่าปูกระลึกระเบื้องกระโลนหั่นนะ
ทาได้ทาสีได้
ทาบ่เอาเสื้อบ่ได้ทา
ทาแล้ว ทาตัว ตัวสียังเหลือหลายอยู่
อืมทาสีแม่จอนฮะ
ทาสีเรือมาจอนมาเตือนมาจอนมาทาตัวนี้แหละ
โอ้
จะเป็นชาสีหยังจะบ่ฮู้
ในบ่ว่าทาสีหยังสิเป็นสีขาวก็สีแดงเนาะ
โดย
ก็สีฟ้า
สีผ้า หรือเป็นสีทะเลก็บ่ฮู้
เออ
ทางในทางในเอาใส่สีหยัง
โอ้ทางในต้องเอาสีหุ่งแล้วเนาะสีทะเลทางใน
สีทะเล
เออ
ทะเลมืด
เออพี่น้องเอ้ย เตรียมแต่เทอันนี้บัดนี้พี่น้องเนาะโอ้เป็นได้ผสมเรียบร้อย อ่าเถอะ เตรียมสิกลับบ่บัดนี้พ่อแก้วมื้อใดสิกลับนี่
เฮ็ดได้เลยกลับมานี่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ยเล็กหักเลยไปจักกินดิเบิ่งเบิ่งโอ้ยป้าผมจะออก โอ้ยโอเค เล็กจนหัก ป้าโธ่เล็กจนบุ้มพี่น้องไอ้เนาะ โอ้โหแม่นเนาะโอ้ยเฮ้ย
ผมผมบ่มีให้กันเนาะ เกือบหัวแตก
เกิดอะไรขึ้นกับช่างแก้ว เกือบแล้ว
เอาอันนี้
โอ้ย
เขียนเอาดอก
บัว ก้มบวิดซ้ำเนาะฮะ
ไปเจ้าขับเอาวันนี้เจ้าขับเอา
มียังวะนี่ เวลาสิก้มเข้ามาวันนี้บ่กินนี่
เลย
โอ้เลยก้มบวิด
หมู ตัวตำ
โอ้ย ใครแต่บ่แตกเนาะ
แหงเวียนเนาะ
เล็กอะนะใครแต่บ่ง้อเล็กอะโอ้ยเป็นห่วงเล็กได้กินดีได้ เอาพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ยคลิปนี้มีแต่ฮาคลิปนี้พี่น้องเนาะ เออ เอฟ ซี คือสิหัวน้ำอยู่พี่น้องเลย น้องเพิ่นก็มานั่งพักผ่อนพี่น้องเนาะ
นะหายใจก่อน
ร้อนเราก็ลง
หากันลงแต่นะบ่
ฮะ
อ๋อฮอดซั่นเนาะ
ได้ ได้กินเป๊ปซี่ฟรีวะ
อืมคันบ่พอเลยเด้ข่อยฝากเงินนำพ่อแก้วกินนี่
บ่
เว้
คันบ่พอ
เท่าไรนะเท่าไรนะ
ย
แสนนึงข่อยฝากไว้ลำลาว
แสนหนึ่ง โอ้
ฝากไว้
แต่เราก็จะขอเบิกไปซื้อซะ
เออเอาโลดบ่ต้องบ่ต้องคอดอกเอาโลด
ใจบ่
แม่นเงินข่อยนี่แล้ว
บ่อยากได้เจ้า
เออ
เอาไปโลด
เอาคอเนี่ยฮะชาวพันก็ได้
ฮะ สามพันฮะเอาไปโลดใบแสนนะ
บ่อยากได้น้ำเจ้า
เด็กเงินข่อยน้ำลาวข่อยผากน้ำไว้น้ำลาวเบิดแล้ว
เออ เจ้าให้แล้วแต่คนอยากได้น้ำเจ้าไหม
อ้าวว่าน้ำลาวเบิดยังว่าอยู่
ฝากบ่
ไปเบิ่งดูเล็กกินนี่เจ้าบ่งอเบิดหรือบ่จัก
มาตักนี่ ไปยัง
อืม เรือเนาะแห่กับทรายกันเนาะ
เหลือ
หืม
บ่
ทางเท
เออก็บ่เหลือผู้อยู่พอ ยามันบ่พอแล้ว
อืม อืมเราอยากให้เลยทีนี้
เออใครทำออกแล้วเนาะ
<laughs> เออวันนี้ให้ห้ามออกได้แบบนี้
โอเค
<laughs> ถิ่มเลยป่ะ
เป็นเครียดบ่ อยากล้านตีกันว่ะล้านหยุ่มบ่ ลักล้านหยุ่มเนาะ
<laughs> ผมจนข้ามกินเนี่ย <laughs> ตำบอลตำบอลบอลบอลเหลื่อมๆมาได้ตำก็ <laughs> โอ้ย อืมพี่น้องเนาะ อ่า ไปได้แม่ไปส่วนไปนั่งยังอ่ะนี่
นี่สารนี่ได้ให้
โอ้ยสำนิกเมย
เมย
เมย
มันตูมเนาะ
เอ้ย
เมยนะมันตูม
เฮ้ เจ้าเจอภาษาบ้านโคกคอยจังหน่อย
ยังไงมันตูม
อ่า
<laughs> ได้ภาษาบ้านโคกเมยหรือว่า
หืม
บ่ไล่
ได้
บ่ไล่บ่
ตาดีดอแล้วจังหน่อยฮู้ว่าตาดีดอไปว่าหยัง
อันนี้ดออันนี้ดอเนาะ
อืม
อันนี้รออันนี้ดอ โอ้ดออะไรนี่นะ อันนี้รออันนี้รออันนี้ดอ
ทำ ทำเบาเวียงเด้อให้เบาเวียงเว้าให้ฟัง <laughs> ม่วนไปอีกแบบได้ภาษาบ้านโคกอะ
แบบคนว่าบ่ขอดเนาะ
เขา อ่าแปลว่า
ตายไปว่าบ่ขอด
คืออัน ตู้ฮู้ว่าตู้
โอ้
แค่ว่าหยังตู้
กระตู้ กระตู้
ฮะ ฮะ
โอ้ จากได้ตู้ตู้แล้ว
ตู้นี่เพิ่นคะแนนมันบ้านโคกเพิ่นเอิ้นหา ตู้คะแนนเฮาเอิ้นนี่ก็เสี่ยว คะแนนว่า
ฮะ
เฮาเอิ้นกันน่ะนะ
เอ อแบบตู้
เอิ้นหมู่คู่หานะเขาเอิ้น
เออหมู่คู่
แม่นบ้านเขาแหละเขาเอิ้นตู้
ตู้
อ่า
เชียวไปใช้
ตู้คือว่าเทิกบ่ใช่เทิก
ตู้เออหัวเชี่ยวเนี่ยคอยคอยก็จ้าเอิ้นว่าตู้
อ่า แม่น
เชี่ยวว่าตู้ เออ
มีเจ้าเอิ้นกันนี่ก็ได้มันเมื่อบ้านก็เข้าจังอันนั้น
เอาเอิ้นก็ไม่ได้นะไอ้ฉลาด
<laughs> มึงสิไปใช้ตู้ว่าสิ
โอ้ยใครจะว่าควายตู้แล้วทางบ้านก็ว่าตู้เป็นควายแล้วไร
ว่าเรียกไปสิเลนใช่ฮะ
ตู้กับเทิก
ว่าเขาเล่นใช่แล้วล่ะ
อืม อืม ตู้เขาบ้านคอยเคินควายแล้วไรตู้อันคอยควายตู้ไร
อืม มันคนละตู้ <laughs> มันมีหลายตู้เด้ ตู้ฟังเพลงอันนี้ตู้นี่ก็คืออัน ภาษาบ้านโคก ตู้ก็คือตู้เสี่ยวนะ หลายภาษาเนาะ <laughs> บางคนนี่บ่ได้เข้าใจแล้วคนขนาดนั้น
จักแล้วจะบ่จัก
เออ คนลาวอยู่แต่ว่ามันหลายภาษาเนาะ
ว่าเขาเพิ่นเพิ่นเรียกว่าตู้เพราะว่าทางบ้านคอยแปลมันบ่แม่นเพิ่นว่าคนเฒ่านะตู้เขาเอิ้นว่าตู้นะ
เออแม่นมันหลายตู้
ผู้เฒ่า คำว่าตู้ว่าว่าเอิ้นคนเนี่ยเขา
นี่คือสื่อช่อง YouTube ข่อยแล้วน้องตู้
นั่นแล้วมี
เออมันหลาย
เอฟซี ข่อยโทรมาอยู่ได้
เออโทรมาอะไร
โทรมาว่า เพิ่นว่าช่องแบบตู้ซิดตู้ไซอะไรก็มีมีมีตู้หยังแน่น่ะ
ตู้คำตู้เด่น
ตู้คำอืมเพิ่นว่า โอ้ยสามเสียน้องจะเป็นผู้เฒ่าเพิ่นว่า ใส่ชื่อใส่ชื่อตู้ตู้
อืม
เอฟ ซี เพิ่นเว้าเนาะ
เออมันเป็น คำแบบว่าอย่างพูดนั้น อ่า
ยังคำหยังเพิ่นเอิ้น ข่อยจะ
นี่เขาชื่อว่าอะไรเลยลืมแล้วค่อยกะ มันเป็นสไตล์หะนะ
อ๋อสไตล์ฮิปฮอปบ่
แมนเป็นสไตล์ไผสไตล์มัน
สไตล์แบบสไตล์มัน
แมน
เพิ่นว่า สไตล์เนาะคือจังว่าแหละข้อยก็บ่จักเขาเอิ้นคือกัน
โดย อ้าวพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็คือประมาณนี้ก่อนพี่น้องไอ้น้องเคยคอโตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้พี่น้องไอ้น้องถ้าพวกแกมันติดตั้งพอสวมแล้วนั่นนี่ก็สิถ่ายพี่น้องเบิ่งอีกเทื่อนึง
ไปสิเริ่มเทแล้วจังหน่อยเอาไปรถ
โอ้ยน้ำก้อนคือดวงแก้ว ว่าอยู่คือเย็นๆอ่ะพี่น้องเนาะ โอเคนะพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็ประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเนาะผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายพ่อแม่พี่น้องเนาะ ท่านี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี